สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงเก้าวันของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะจะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้โปรดพิจารณาโดยวิจารณญาณนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็พิจารณารับพลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาหมอยนก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาดูนะครับกับการ เปิดไพ่ในเรื่องของการงานนะครับสำหรับแรกนะครับโดย คร่าวๆนะครับกับการเปิดไพ่เก้าใบนะครับในเรื่องของการงานของชาว ราศีสิงห์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ว่า มาดูกันในเรื่องของการเปิดไพ่เก้าใบสำหรับแรกในเรื่องของการงานนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกผ่านมาทางไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ได้รู้เกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านนะครับในรูปแบบใดบ้างนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับราชินีถือถ้วยนะครับไพ่ใบแรกก็อยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจนะครับกับสถานการณ์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในกับชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับสถานการณ์ที่ความเติบโตความสำเร็จความสมหวังนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการพึงพอใจที่ให้กับ ชาวราศีสิงห์นะครับไม่ว่าธุรกิจใดๆที่ทำนะครับหรืองานที่ประจำตำแหน่งต่างๆที่มีการดูแลในความเอาใจใส่นะครับก็เกิดสถานการณ์ความพึงพอใจขึ้นนะครับการทำธุรกิจอยู่กับบ้านก็ตามนะครับก็เกิดความเติบโตรุ่งเรืองสร้างสถานการณ์ความมั่นคงให้เกิดความพึงพอใจขึ้นธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการอะไรต่างๆนะครับที่จะมีความ สถานการณ์ที่เข้ามาเติมเต็มให้เกิดความพึงพอใจขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พักนะครับหรือเป็นบ้าน คอนโดบ้านเช่าอะไรก็ตามแต่อพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับที่มีการบริหารดูแลนะครับให้การ ดูแลกับผู้อื่นที่มาใช้บริการก็เกิดความมั่นคงเป็นที่พึงพอใจเข้ามานะครับกับความเติบโตรุ่งเรือง นะครับ ไปใบต่อมานะครับการเดินหน้าไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอัศวินถือถ้วยนะครับ ก็ทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับกับสถานการณ์ของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับก็เรียกว่ารักงานนั่นเองนะครับการที่เรารักงานด้วยความใส่ใจก็ทำให้เรานั้นพัฒนาการงานธุรกิจของเราเดินหน้าไปด้วยความมั่นคงนั่นเองนะครับใส่ใจรักกับสถานการณ์การงานหรือธุรกิจที่เราทำนะครับก็เหมือนกับเป็นหัวข้อแรกนะครับของหลัก ในเรื่องของการใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่นะครับก็มีฉันทะนั่นเองนะครับก็คือมีความรักพึงพอใจ กับงานหรือธุรกิจที่เราทำนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราทุ่มเท ในความใส่ใจอะไรในเรื่องของรายละเอียดที่จะทำให้การงานธุรกิจเดินหน้าต่อไปในสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองเติบโตนั่นเองนะครับและก็ความสมดุลเกิดขึ้นนะครับอกเหรียญนะครับความเหมาะสมการจัดวางระบบระเบียบในเรื่องของการงานนะครับที่ทำให้เกิดความสมดุลเกิดการคล่องตัวขึ้นรู้จักกระจายงานในทิศทางที่ดีนะครับการที่จะมอบหมายงานอะไรให้กับผู้หนึ่งผู้ใดที่ดูด้วยความใส่ใจนะครับว่าใครควรจะรับงานใดไปดูแลไปจัดการในตำแหน่งตรงไหนนะครับก็จะทำให้เกิดสภาพคล่องเป็นการกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับในการที่จะวางแผนในเรื่องของการงานธุรกิจให้มีความเติบโตนะครับการที่เรารู้ว่างานชิ้นใด ควรจะอยู่ในตำแหน่งไหนในควรจะมอบให้ใครเป็นผู้ดูแลนะครับก็จะทำให้เกิดความ คล่องตัวนะครับ และก็ความมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับที่เกิดขึ้นในกับชาวราศีสิงห์สี่ ไม้เท้านะครับความสำเร็จที่มีความมั่นคงนะครับบางคนก็มีธุรกิจ แม้จะไม่ได้เติบโตอะไรมากมายนักนะครับก็เป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัวนะครับก็เกิดผลกำไรผลประโยชน์ ผลรายรับเข้ามาอย่างพึงพอใจนะครับก็อย่างงานที่ทำอยู่กับบ้านนะครับมีการดูแลใจใส่ ด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความเป็นเสถียรความมั่นคงนะครับที่อยู่ตัว กับผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างเหมาะสมสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับกับการทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจนั้นมีความมั่นคง เป็นเสถียรในทิศทางที่ดีราชาถือไม้เท้านะครับก็เป็นผู้ที่ได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับหรือแม้จะตั้งตัวเองก็มีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะดูแลบริหารจัดการด้วยความเป็นราชา ถือไม้เท้านะครับก็เป็นผู้ที่ เด่นในเรื่องของการดูแลงานอยู่แล้วนะครับเป็นผู้นำก็สามารถที่จะดูแลปกครองผู้ที่เข้ามาเป็นลูกน้องอะไรได้ในทิศทางที่ดีที่จะนำพาไปสู่กองความสำเร็จความเติบโตนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การพิจารณาในเรื่องของการ โอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรที่มีเข้ามานะครับหรือมอบหมายงานชิ้นสำคัญชิ้นใหญ่ๆเข้ามาให้เป็นผู้รับผิดชอบผู้ดูแลนะครับเพราะเห็นถึงความสามารถของท่านในทิศทางที่ดีจึงไว้วางใจนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ให้การ ยอมรับในทิศทางที่ดีนะครับที่มอบหมายงานชิ้นหลักๆชิ้นสำคัญสำคัญให้เป็นผู้รับผิดชอบนะครับและก็เดอะสตาร์นะครับความสำเร็จความสมหวังเกิดขึ้นเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีนะครับชื่อเสียงโด่งดังไกลที่ ทำงานอาชีพที่เกี่ยวกับ ต้องการความนิยมความชื่อมีชื่อเสียงนะครับก็เป็นประกายรัศมีเจิดจ้าเป็นที่รักที่เมตตาของผู้ส่งเสริมได้ในทิศทางที่ดีนะครับพลังมวลชนก็สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดชื่อเสียงเกิดความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีใครที่ผลงานเกยด้อยคุณค่าลงไปนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มเกิดความสมดุลเป็นที่ยอมรับเปล่งประกายรัศมีเจิดจ้าต่อไปได้ในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นเดอะสตาร์นะครับพลังแห่งความเติบโตความสำเร็จเข้ามาเติมเต็ม ให้กับชาวราศีสิงห์ในทิศทางที่ดีนะครับเจ็ดถ้วย นะครับก็มีไอเดียมากมายนะครับที่นำมาพัฒนาในเรื่องของการงานหรือธุรกิจนะครับหรือบางคนก็มีโครงการอะไรอยู่ในจินตนาการมากมายนะครับที่อยากจะนำมาสานให้เกิดเป็น เป็นรูปธรรมขึ้นนะครับที่จะเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆได้เช่นกันนะครับมีความคิดมีไอเดียเยอะแยะนะครับ และก็ความสำเร็จเกิดขึ้นสามถ้วยนะครับได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จความพึงพอใจ ที่มีขึ้น และก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาฟ้าดินนะครับก็ประกาศสิ่งดีๆขึ้นมานะครับทำให้มีการตื่นตัวหรือมีการ ไกลที่ ด้อยคุณค่าต่างอาชีพการงานของท่านหรือธุรกิจของท่านนะครับที่หย่อนยานลงไปก็จะกลับมาฟื้นตื่นตัว นะครับฟื้นคืนชีพในทิศทางที่ดีเติบโตต่อไปเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการได้ตื่นรู้ตื่นตัวขึ้นมาใส่ใจมากยิ่งขึ้นทุ่มเทมากขึ้นด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับกับการสรรการที่มีเข้ามานะครับทำให้ มีการพัฒนาอะไรที่ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งบางคนที่ผ่านมาก็มีการละเลยอะไรบ้างนะครับที่ทำให้หย่อนยานในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับแล้วก็ทำให้มาเกิดสภาวะของการตื่นรู้ตื่นตัวมาใส่ใจมากยิ่งขึ้นพัฒนาต่อไปนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเติบโตรุ่งเรืองนะครับแม้แต่ไพ่สำรับนะครับความเป็นสเตรงนะครับความมั่นคงที่จะรุกคืบหน้าต่อไปนะครับเตรียมโครงการอะไรเอาไว้ก็มีการ ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ดีขึ้นเรื่อยๆแบบ of Fortune นะครับแล้วก็เพื่อความเป็นราชาถือเหรียญนะครับก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับแม้แต่ไพ่ใต้สำรับนะครับก็ส่งผลไปในทิศทางที่ดีของการเติบโตรุ่งเรืองอย่างแข็งแรงนะครับที่จะรุกคืบหน้าต่อไปกับความเติบโตรุ่งเรืองนะครับด้วยความใส่ใจนะครับทำให้การงานธุรกิจของท่านเดินหน้าต่อไปด้วยความใส่ใจและก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับสร้างความพึงพอใจตื่นรู้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่เคยด้อยชื่อเสียงลงไปเคยขาดความยอมรับอะไรลงไปบ้างก็กลับมาเติมเต็มในทิศทางที่ดีมาเติมพลังของความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จและก็มีความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีนะครับโดยคุณภาพด้วยคุณค่าของท่านนะครับที่มีศักยภาพสูงแล้วก็ทำให้ตื่นรู้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับกลับมาดูแลเอาใจใส่ทุ่มเท ด้วยพลังแห่งการเดินหน้านะครับก็ไปสู่ความความเติบโตรุ่งเรืองต่อไป ความเป็นเสถียรต่างการงานหรือธุรกิจของท่านอย่างมั่นคงนะครับไม่ว่าธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่อะไรก็ตามนะครับงานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ โดยเฉพาะงานสำคัญสำคัญที่ถูกไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ทำให้ท่านนั้นใส่ใจ ทุ่มเทดูแลด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเกิดความสำเร็จเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับในเรื่องของการเงินในช่วงเก้าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้การเงินของชาวราศีสิงห์นะครับเจ็ดดาบอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับไปใบแรกขึ้นมานะครับเรื่องของเจ็ดดาบ อาจจะมาเตือนนะครับในเรื่องของความปลอดภัยทางการเงินและทรัพย์สินของท่านต้องระมัดระวังนะครับและก็ความอุดมสมบูรณ์ของท่านที่มั่งคั่งที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปไว้วางใจมากนะครับก็ให้มันดูแลตรวจสอบกับการเงินทรัพย์สินของท่านที่มีความมั่นคงอยู่นะครับและก็รายได้รายรับที่มีเข้ามานะครับมากมายที่ดึงดูดการเงินเข้ามาให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็เรียกว่า ทั้งเก้าวันก็สภาพคล่องทางการเงินก็เข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่ทุ่มเทนะครับที่ดูแลใจใส่นะครับทำให้ไปสู่ของเส้นทางของความร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีหรือเศรษฐีนีนั่นเองนะครับ แต่ก็ระมัดระวังการเงินของท่านด้วยตอนนั้นนะครับให้อยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้จักการนิ่งตัวและก็ไตร่ตรองด้วยความสุขุมรอบคอบสี่ดาบนะครับ เพื่อจะทำให้การเงินของท่านนั้นมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็พยายามจะออกมาสิบดาบนะครับ ให้รู้จักตัดจบกับสภาวะอะไรที่อาจจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของที่จะทำให้เกิดอันตรายทางการเงินนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ไปใบสุดท้าย ไปใบที่ห้านะครับในเรื่องของการเงิน The Devil นะครับ ก็เงินเข้ามานะครับที่ การงานธุรกิจที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่นะครับป้ายใต้สำรับนะครับ The Magician นะครับเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับในช่วง เก้าวันนี้นะครับเป็นผู้เก่งในการที่จะ สร้าง รายได้ได้รับเข้ามานะครับโดยเฉพาะพลังแห่งเสน่ห์จากวาจานะครับที่เป็นวาจาเป็นทรัพย์ที่ดึงดูดเงินเข้ามานะครับก็ เงินเข้ามาด้วยความเป็นสภาพคล่องนะครับที่มีความมั่นคงมีความเป็นเสถียรต่างรายได้รายรับที่นิ่งตัวอยู่แล้วนะครับที่มีเข้ามาแต่ไพ่อาจจะมาเตือนให้ระมัดระวังเท่านั้นนะครับที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงิน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับ การใช้จ่ายที่ทุ่มเทไปทางด้านเสน่หานะครับที่อาจจะ ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับบางคนนะครับที่ชอบเป็นสายเปย์กับการเติมพลังความสุขให้กับตัวเอง นะครับที่อาจจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากมายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับบางคนก็ใช้จ่ายทุ่มเทเปย์ไปลืมคิดหน้าคิดหลังแล้วก็ทำให้บาดเจ็บได้ในภายหลังก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่เป็นสายเปย์กับการไปลุ่มหลงเสน่ห์อะไรในที่ต่างๆนะครับก็ให้อยู่ในพอประมาณก็จะทำให้ท่านนั้นเสพเงินนะครับหรือไม่ก็ตัดจบนะครับไม่ออกไป ในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงในการจ่ายเงินมากมายนะครับก็ให้อยู่กับบ้านกับช่องก็ได้ก็ยิ่งดีนะครับให้อยู่นิ่งๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยทางการเงินนะครับนอนอยู่กับบ้านในแต่ละวันในช่วงเก้าวันนี้นะครับไม่ต้องออกไปหาแหล่งสำราญเบิกบานใจนะครับเพราะบางทีต่อไปแล้วก็จะทำให้ท่านนั้น ปล่อยไปตามอารมณ์นะครับที่ไปลุ่มหลงเสน่ห์นะครับกับเกรงสิ่งที่เข้ามาเย้ายวนนะครับที่ทำให้ท่านนั้นอยากจะดึงดูดกว่าดึงดูดความสุขเข้ามาใส่ตัวนะครับแล้วก็อาจจะทำให้จ่ายจ่ายเงินออกไปค่อนข้างมากมายนะครับอันนี้ก็ดูดีๆด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็ในเรื่องของการดูแลเงินทรัพย์สินของท่านนะครับให้อยู่ในสภาวะของความปลอดภัยเสมอไปใบแรกและก็ไปใบสุดท้ายนะครับที่ขึ้นมาเตือนนะครับโดยเฉพาะตั้งเรื่องของการลุ่มหลงเสน่ห์นะครับที่อาจจะเป็นตัวทำให้เสียเงินมากมายด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตัดจบในการที่จะไป สร้างความเบิกบานใจให้เกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆที่สุ่มเสี่ยงเสียเงินนะครับให้นอนอยู่กับบ้านและก็ในเรื่องของความปลอดภัยที่ดูแลทรัพย์สินเงินทอง ของมีค่าของท่านให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับไม่เป็นที่สุ่มเสี่ยงล่อตาล่อใจแม้ท่านจะมีทรัพย์สินมากมายก็ตามนะครับโดยความอุดมสมบูรณ์ก็ตาม ก็ให้อยู่ในสภาวะรักษาเงินของมีค่าของท่านให้อยู่ใน สถานการณ์ของความปลอดภัยอยู่เสมอไม่เป็นที่ล่อตาล่อใจของพวกที่ไม่ประสงค์ดีนะครับแล้วก็การปิดบ้านปิดช่องดูแลบ้านดูแลช่องจอดรถจอดราอะไรก็ตามนะครับหรือการที่มีให้ผู้อื่นดูแลในเรื่องการเงินทรัพย์สินของท่าน นะครับดูแลบัญชีอะไรต่างๆนะครับที่มีอาจจะไกลจ้องอยากจะโยกย้ายการเงินของท่านหรือทรัพย์สินของท่านก็ดูดีๆ ให้ใส่ใจด้วยความรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยทางการเงินนะครับเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีผู้ที่จ้องอยู่แล้วนะครับในการที่จะหวังผลประโยชน์ทางการเงินหรือทรัพย์สินของท่านนะครับพวกลักเล็กขโมยน้อยอะไรก็ตามนะครับที่ต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับ ทีนี้มาดูทางความรักบ้างนะครับของ ชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับ อัศวินถือไม้เท้านะครับการเดินทางเกิดขึ้นที่อาจจะมีไปพบรักเกิดขึ้นในต่างถิ่นต่างพื้นที่ของคนโสดนะครับที่ความรักอาจจะมีเข้ามา The Devil นะครับอาจจะมีใครเข้ามาหลงเสน่หาในช่วงเก้าวันนี้นะครับของคนโสดนะครับ แล้วก็ สิบ ดาบนะครับ บางคนก็เพิ่งจบจากความรักความสัมพันธ์ที่บาดเจ็บมานะครับ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับที่จะพุ่งไปสู่ของความเติบโต ไปสู่ของชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่ห้าใบสุดท้ายนะครับ The Lover นะครับ ก็เกิดขึ้นได้นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่ใต้สำรับนะครับสิบเหรียญนะครับแล้วก็สามเหรียญนะครับก็ความ สุขความอุดมสมบูรณ์นะครับที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็เป็นพลังของความสุขความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับ แต่พลังของบางคนนะครับที่อาจจะเพิ่งจบจากความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับที่อาจจะเข้า เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการ รักใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามารวดเร็วนะครับที่เกิดความรักขึ้นหลังจากผิดหวังมาในความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับบางคนนั้นอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างอะไรมาใหม่ๆก็ได้นะครับที่จบความรักความสัมพันธ์ลงนะครับแล้วก็อาจจะมีรักใหม่เข้ามานะครับที่จะได้รับพลังรักที่ดีๆกว่าเดิมที่เข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกให้เกิดขึ้นนะครับที่จะเป็นรักที่จะพัฒนาต่อไปเป็นรักที่สมหวังรักที่รักที่ได้รับชัยชนะ ที่จะเป็นพลังที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นได้เป็นความรักที่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่เข้ามาเติมเต็มนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างพลังให้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นของคนที่แม้จะผิดหวังในเรื่องของความรักมาใหม่ๆก็ตามนะครับ ส่วนบางคนนะครับคนโสดก็ ไม่โสดหรือไม่โสดก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับการเดินทางไป หาแหล่งสำราญเบิกบานใจนะครับที่อาจจะมีรักเข้ามาสร้างความเจ็บปวดให้เกิดขึ้นได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะเป็นรักที่เข้ามาด้วยความลุ่มหลงด้วยความเสน่หานะครับอาจจะเป็นคนที่เข้ามารวดเร็วนะครับมีเข้ามาเหมือนปานสายลมนะครับเพียงแต่เข้ามาแบบจับฉวยนะครับเป็นรักที่เข้ามาสร้างเสน่หาหวานเสน่ห์ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์และก็ทำให้ ชาวราศีสิงห์ลุ่มหลง ง่ายดายในเสน่ห์นะครับซึ่งเป็นคนที่อาจจะมี พลังในเรื่องของการสร้างสถานการณ์ต่างความรักที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะเข้ามานะครับหรือบางคนก็มีคู่อยู่แล้วนะครับที่อาจจะเข้ามาแต่ด้วยพลังของความเจ้าชู้อะไรก็ตามแต่นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับคนที่ไปเจอชาวราศีสิงห์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดก็ตามนะครับหรือคนที่เป็นผู้หญิงนะครับที่ต้องระมัดระวังในช่วงเก้าวันนี้เป็นพิเศษนะครับที่อาจจะเจอรักที่เข้ามาเกี่ยวกับเป็นรักที่เสน่หาราคะนะครับที่อยากเข้ามาทำให้ความบาดเจ็บเกิดขึ้นได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังพิจารณาดูดีๆนะครับถ้ารักใดที่เข้ามานะครับก็ พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับอาจจะเข้ามารวดเร็วยังไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็รักที่ตั้งดีๆเกิดขึ้นได้และก็รักที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้นะครับรักที่ดีๆก็จะเข้ามากับคนโสดได้เช่นกันในการที่จะพบรักดีๆแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับกับการได้รับสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะครับและก็รักที่กล่าวมารักที่เข้ามาแบบจับฉวยนะครับรักที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องระมัดระวังในความปลอดภัยนะครับ คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ก็มีการดูแลใจใส่กันนะครับถ้าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์นั้นทำให้เกิดความรู้สึกที่มัน มีความทุกข์กายทุกข์ใจในความสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้สภาวะนั้นถูกตัดจบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มีพลังมี passion ในการที่จะดูแลนะครับที่จะทุ่มเทพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่มีความสุขความเบิกบานใจนะครับได้รับชัยชนะในความสมหวังในการที่จะดูแลเติมพลังความสุขเข้าหากันในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าทุ่มเท พลังแห่งเสน่หาเข้าหากันทำให้ สภาวะของความทุกข์กายทุกข์ใจนั้นก็จบสิ้นลงในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มีความรักที่ดูแลใจใส่กันด้วยความอบอุ่นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการ ชัยชนะที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเบิกบานในความสัมพันธ์บางคู่ก็จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวเติมพลังความสุขเข้าหากันนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะเติมเต็ม ในความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ